มาจ้ามากินส้มไข่ปลาพี่น้องแล้วก็ซุปหน่อไม้ อืมทอดอีปู ข้าวเหนียว มา เฮ็ดเองเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเออไข่ปลาอืม อืม อืม อะไรลูกดูดิใครมา เฮ้ย
อืมมัน ได้น้องมึงกับ ได้เนี่ย หลง แกงหางแต่เฮาอยากไปน้ำเตี่ย
<laughs>
ฮะ อยากไปน้ำเตี่ย อยากไปน้ำเตี่ย อยากไปน้ำ
อยากไปน้ำบ่
ขึ้นรถเลยขึ้นรถ ขึ้นรถ อยากไปน้ำขึ้นรถ เดี๋ยวเบิ่งหาง สิไปประชุมอำเภออย่าถามดู
<laughs> บ่เฮาล่ะบ่เฮา
ไอ้หยังกินหยัง
ใครอีอีปู่นะ
เอาดมแล้วเอาอยู่
ปูนะ แซ่บใครหลายๆ
มันกัน ฟ้องกินข้าวไป
อืม ลูกกระท่อมเถอะ กำลังกินกัน
ญาติเนี่ยทั้งผู้ใหญ่ก็ตายอีกแล้ว
<laughs>
เอามึงลงกูคักแถวลง บ้านไทย
ฮะ
อยู่บ้านไทย
อืม
จะได้ไปตัว
ไปก็ไปล่ะ
ใหญ่
อ๋อ
พอมาสวนโอ้แนวกินเนี่ย
กินปะแล้วสอดไปปู เพิ่นเอามาให้เมื่อวานเนี่ย
จ้ำดองแซ่บแล้ว
เฮ็ดเอเอาไปทอดอันนี้ส้มไข่ปลาอีแม่เฮ็ด
เป็นแล้ว
เป็นแล้วกินบ่
เมื่อยไปกินดิบตะเคียเฮ็ดซื่อๆเฮ็ดให้
เอาเฮ็ดให้หยัง
ลูกให้เต้าให้ กินแล้วเนาะ
เดี๋ยวทันซื้อเอ๋จะบ่กล้ากินดิบ คันแม่แม่เฮ็ดกล้ากินอยู่แต่มันบ่สะอาดเนี่ย เอามาทอดใส่ไข่
อันที่ว่าอัน ซื้อไข่ปลามันก็บ่ได้ยังซี่ดอกมันก็อัน มีขี้ปนแน่เนาะแนวเขาเฮ็ดส่วนหลายเนาะ
อืม อันนี้แม่แล้วออกจากป่า
อืมเขาเฮ็ดเองมันก็มีแต่จั่งซี้ล่ะ อืมท่านอน
เมื่อคืนไปนอนน้ำ
นอนไสอะ
นอนในมุ้ง เนี่ยมุ้ง ที่เอนอนเนี่ย
อืม
เข้าไปนอนนะ
อีซิลี
<laughs>
หือ คักเนาะมึงอ่ะ ซุปหน่อไม้ส้มติน่ะ
อืม
เอ้ยป้าต่อยบ่ได้เลย
ใส่พริกน้อยเดี๋ยวไอ้แม่เนื้อกินบ่เป็นเผ็ดไรอ่ะ
ป้าต่อยบ่ได้เลยล่ะหน่อไม้
บ่โอ้ส้มไข่ปลาแม่
อืม
แซ่บส้มแบบพอดี
อืม
จันบ่แข็งซื่อ
มันคืนเดียวบ่แข็งดอก
ๆอืมสามแล้ว
เนี่ย
มัน ปลูกแล้วแบบ
แล้วก็ลง TikTok ติฮะนี่
แม่น ลง YouTube
เพราะเฮ็ด เพราะอันเฮ็ดเป็นตาแซ่บแล้วเนาะ
ลง YouTube
ได้บ่ล่ะ
ได้แน่บ่ได้แน่แต่ บางคน เลือกจวกบ่ค่อยหรอก
มื้อนี้ป้าเราห่อข้าวป้าไปนำเด้น่ะเขาแกะข้าวกล่องอยู่
ยังกินบ่ได้แม่นบ่
อืมย้านกินบ่ได้เราต้องเตรียมเชฟเจ้าของ ไปบ้านไผสงสัยสิกินข้าวโหยเกีย <laughs> แต่พ่อใหญ่หมุนบ่ให้กินดอกพ่อใหญ่หมุนนั่น ขนาดผู้หนุ่มช่วงนั้นนั่นแต่ช่วงนี้ผู้หนุ่มเก่าเมียตายวน โอ้ยบ่ให้นอนนำหมู่แล้วแหล้วเอาไปนอนนำเลยแหล้วนอนกลาง มียายใบก็พ่อใหญ่หมุนพุ่นแล้ว <laughs> มึงบ่ต้องมานอนนี่เลยไปนอนกับกูมึงอะเลย กูบ่ไว้ใจมึงว่าเอาโอ้ยข่อยสิเป็นหยังน้อหั่นดอก ว่าเอาเก่าอยู่บ้านไผ เมียตาย
อืม
มีการว่าเฒ่าข่อยฮักเจ้าบ่ลืมเด้ว่าติ โอ้ย ฮักแต่ มันเฒ่าแล้วต่างคนต่างอยู่กับลูกกับเต้าบ่กี่ปีก็ตายหนีจากกันดอกซั่นดอก แต่ว่าตายไว้ยังแล้วตัวนี้ <laughs> ตั้งแต่ป้าเป็นแม่ฮ้างพู้นเนาะตั้งแต่เผาแม่ยายแหก หามึงเลียคักแท้หลง หึ
หืมนอนตลอดหืม
ผัวอีอึ้งกับพี่น้องเขาอันหมวดอันตะเลิศอัน นี่แล้วเลิศยายแหววเก่านี่แล้ว
อืม
ผัวอีอึ้งก็ได้มาเผาแม่ยี่หนูพญหัดเข้าไปนอนบ้านหน่อย
อืม นอนอะไรน่ะหืม
กินข้าวแซ่บปานยังติ
<laughs>
ดองอีปูมึงใส่น้ำปลาบ่นะอยู่ทอดเอา
ทอด ทอดเอา
จำแซ่บเด้นะดองอีปู
แม่กินข้าวไปน่ะ
เจฟองพาไปซื้อยาบ้านหมอท้องดีอยู่
อะไรลูก หืม
กินข้าวไปล่ะ
บ่รู้คือกัน
บ่นี่แม่ ยกมือ
บ่บ่บ่
เอากระดาษจะตู้ว่าแม่นนั่น อยู่ในนี่แม่ สงสัย
ลำไยมาแล้วจ้า ลำไยดา สดจากไร่ใหม่จากสวนลูกโตๆหวานหวานสองกิโลห้าสิบบาท
เว้าเรื่องอันลำไยนี่
มากันใหม่ๆขายกันถูก
บ่มักเท่าใดดอกมันกินหลายมันออกร้อนใน
เปลือกบางเนื้อหนาหวานกรอบยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยจ้า
กินได้บ่ล่ะบักทุเรียนหน่วยนั้น
ลำไยมาแล้วจ้า
ได้อยู่
ลำไยดา สดจาก
หวานบ่ล่ะ
ใหม่จาก
บ่ได้กินเลยแม่
เออใส่ตู้ไว้แล้ว
บ่รู้กับเราคือกัน
อืม
มากันใหม่ๆขายกันถูกๆเปลือกบางเนื้อหนาหวานกรอบยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยจ้า
ต้มคือบ่ต้มผักอันนั้นน่ะ
บ่ต้ม
ผักอันป้องแรงน่ะ
บ่ต้ม